ข่าวมาแบบนี้อีกแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าอาจจะมีการขึ้นรอบสั้นๆ รอบเล็กๆนะครับ ในตัวของ LUNA หรือ TERRA ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังการวิเคราะห์กันนะครับ ว่าทำไมมันมีการกระตุกราคารอบสั้นๆ รอบเล็กๆ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมใน LUNA หรือ TERRA ด้วยกันนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 2 ข่าวนะครับ เราจะมาเย็บติดกันนะครับ ข่าวแรกก็จะเป็นเรื่องของการสัมภาษณ์ของ Do Kwon นะครับ แล้วก็ข่าวที่ 2 คือการโต้ตอบระหว่าง Do Kwon กับ FatMan นะครับ จะออกมาดุเดือดเผ็ดมันเมื่อไหร่หรือเท่าไหน น่าสนใจนะครับ เพราะว่าข่าวพวกนี้ถ้าเกิดมีการวิเคราะห์นะครับ แล้วเก็บสถิติดีๆ มันอาจจะเป็น ความหวังนะสำหรับชุมชนของ TERRA เล็กๆน้อยๆ แต่ก็หวังนะว่าราคานะครับมันจะไปนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่ายังไปไม่เยอะหรอก จนกว่าจะมีEthereum The Merge นะครับ จะเกิดขึ้นกลางเดือนกันยา อันนั้นอะราคาของ LUNA กับ USTC แล้วก็ LUNA Classic ถึงจะไปนะครับ ฉะนั้นเรามาดูในรอบนี้ก่อนดีกว่านะครับ ว่าจะมีการขึ้นเท่าไหร่นะครับ และเรามากล่าวด้วยกันเอาเราไปรับชมกันทีละข่าวก่อนดีกว่า เรามารับชมตัวข่าวนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นการสัมภาษณ์จาก The Wall Street Journal เลยนะครับ เป็นสำนักงานข่าวหรือสายข่าวที่ในโลกของ Wall Street เนี่ยยอมรับละกันนะครับ แต่อันเนี้ยนะครับเป็นข้อความใน intro เท่านั้นนะครับ คือใน trailer เท่านั้นคือไม่ใช่ฉบับเต็มนะครับ ความยาวของวิดีโอประมาณ1นาที30 วินาทีนะครับ แล้วก็พิธีกรเนี่ยชื่อแซค กูสแมนนะครับ โดยวิดีโอเนี่ยมาจากช่อง คอยในเก้นะครับมีเดีย นะครับเราก็พาดหัวข่าวว่า Inside Crypto Largest Collapse นะครับ คือการล่มสลายของ TERRA นั่นแหละนะครับ แล้วก็มีการสัมภาษณ์หลายกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Do Kwon เอง แล้วก็อลิซาเบธโฮมนะครับ ที่เป็น CEO คนใหม่ใช่ไหมนะครับ บอกว่าตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภาเราก็เห็นการ collapse นะครับครั้งใหญ่ ถึงแม้ว่าในเดือนมีนาคมนะครับ จะมีการพุ่งขึ้นของ LUNA ใน 120 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ เราก็เห็นว่าอันนี้คือวิกฤตครั้งใหญ่นะครับทำให้ชุมชนเนี่ยเริ่มที่จะคาดหวังว่า แนวทางต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ท่าทีของ Do Kwon เป็นยังไงนะครับ Do Kwon ก็เขาก็รู้สึกนะครับว่าเฮ้ยมันต้องซีเรียสนะเรื่องนี้นะครับแล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า UST เนี่ยคือตัวปัญหานะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย มัน ทำให้ การล้มลงนะครับ เพราะถูกโจมตีอย่างหนักเลยนะครับ ฉะนั้น เขาก็มีการสัมภาษณ์นะครับของ Terraform Lab ด้วยพนักงานบางท่านด้วยนะครับ แต่ก็พนักงานบางท่านก็ไม่ได้พอใจนะ บอกว่าเฮ้ยการสัมภาษณ์นี้มัน ดูเหมือนเป็นละครลิเกเกินไปนะครับ เพราะว่าการสัมภาษณ์เนี่ยดูเหมือนว่า เขาตั้งใจจะโจมตี TERRA นั่นเองนะครับ แล้วก็ Do Kwon ก็ได้ออกมา confirm นะครับ ว่าเขาไม่ได้ฉ้อโกงเนาะแล้วก็เขายืนยันว่าอันนี้มันเกิดจากอุบัติเหตุครั้งใหญ่นะครับ ซึ่ง เหรียญที่ใหญ่ๆแบบนี้ไม่เคยมีนะครับ ที่จะ ล่มสลายแบบนี้นะครับทำให้รับมือเนี่ยยากนะครับ ดังนั้น Do Kwon ตอนนี้ก็เจอปัญหาหลายด้านนะทั้งอเมริกานะแล้วเกาหลีใต้นะครับ อเมริกาก็เรื่องของสินทรัพย์ใช่ไหมเกาหลีใต้ก็เรื่องของการฉ้อโกงแล้วหลีกหนีภาษีนะครับดังนั้นเราก็ต้องตามต่อไปนะครับ เราก็มาต่อในข่าวนี้นะครับ มันต่อจาก teaser อันแรกเลยนะครับ เนื่องจากว่า ข้อมูลนี้มาจาก FatMan ด้วยนะครับ เป็นสำนักงานข่าวที่ไม่รู้จักเนาะนะครับ แล้วก็ มีหัวข้อว่า Still Sharing TERRA นะครับ เรื่องของ TERRA เนี่ย มันเป็นความสำเร็จที่สุดยอดเลยนะครับ แต่ว่ามันก็พบกับความล้มเหลวเสมอนะครับ เนื่องจากทาง Bloomberg นะครับ แล้วก็ Fortune เนี่ยเขาก็เอาข้อความของ FatMan เนี่ยมาโจมตี Do Kwon นะ ว่าการล่มสลายของระบบนิเวศของ TERRA เนี่ย เป็นเพราะว่าการฉ้อโกงนะครับ ถึงแม้ว่าในการสัมภาษณ์นี้ Do Kwon พยายามกลบเกลื่อนเนาะพยายามบอกว่าตัวเองไม่ได้ฉ้อโกงนะครับ แล้วตัวเองก็ตรงไปตรงมาด้วยนะครับ แต่ว่าการสัมภาษณ์นี้มันเหมือน เป็นการสัมภาษณ์จากสำนักงานข่าวใหญ่นะครับ เพื่อจะโจมตี ธุรกิจนะ อย่างของ TERRA ด้วยนะครับทำให้หลายฝักหลายฝ่ายก็ไม่ค่อยพอใจกับการสัมภาษณ์นี้เท่าไหร่นะครับ แต่การสัมภาษณ์นี้ก็ทำให้เราเห็นนะว่า ในช่วงของ ตลาดนะครับ ที่มันกำลังจะกลับมา LUNA Classic กลับจะกลับมาด้วย นะครับ คือมันมีการขึ้นไปพันตอนช่วงตอนเช้านะครับ ประมาณสัก9โมง10โมงเนี่ย แล้วราคาก็ร่วงลงมาอีกเหมือนเดิม เพราะว่า ตลาดนะครับ มีการเหมือนกับ โดนเทเนาะเหมือนกับเล่นฟิวเจอร์นะครับ ส่วนหนึ่งอ่ะผมว่าข่าวนี้ เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ที่ทำให้ บิตคอยเนี่ยขึ้นมา 25,000 แล้วอีเธอเรียมขึ้นมา 2,000 ได้ในตอนเช้านะครับ แต่ข่าวพอมันมีการ ลงหัวข้อออกมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะนะครับ ที่ เกี่ยวกับการพิสูจน์ความจริงที่ Do Kwon พูดนะครับ แล้วก็ FatMan เป็นคน เป็นคนแบบว่ายืนยันนะครับความไม่บริสุทธิ์ของ Do Kwon นะครับโดยสำนักงานข่าวของ Fortune แล้วก็ Bloomberg โดยพิธีกรของ Guzman เนี่ยเขาก็เอาของ FatMan มานะครับแล้วก็มาโจมตี TERRA ว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงนะครับเรามีหลักฐานมากมายและข้อมูลเอกสารเนี่ยหลายอย่างมันรั่วไหลนะจากระบบนิเวศของ TERRA นั่นเอง ดังนั้นข้อมูลเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับและถ้าเกิดคุณได้ยินข่าวนี้จริงๆอ่ะอาจจะเป็นเรื่องดีนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องดีมากหมายถึงว่า คุณจะหวังว่าให้ Luna Classic เนี่ยไปถึง50 สตางค์1 ดอลลาร์ ภายใน สัปดาห์หรือ2สัปดาห์นี้นะครับซึ่งเป็นไปได้ยากนะครับ ส่วนตัวแล้วเมื่อผมดูแผนนะครับของ TERRA นะครับว่าเฮ้ย จังหวะนะครับ ของที่เขาวางไว้อะมันออกมาเป็นยังไงใช่ไหมนะครับงั้น วันที่15วันนี้นะครับจะเป็นการออกเขาเรียกว่า ผลโหวตนะครับ ว่าผ่าน 66% หรือเปล่านะครับใน proposal นะครับแต่น่าจะผ่านแหละนะครับ และอย่างที่สองคือในวันที่26สิงหาคมอ่ะมันจะมีการมอบ proposal นะครับคือมีการมอบ proposal นะครับมอบโค้ด แล้วก็มอบไอ้หน้าที่นะครับการเผาให้กับหน่วยงานต่างๆใช่ไหม แล้วก็เรื่องของการ staking ในกระดานนะครับต่างๆก็ต้องมีคนเข้ามา stake เยอะๆนะครับราคามันถึงจะได้ไป ดังนั้นเขารอนะครับว่าในช่วง15นี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ นะครับเราก็เห็นแล้วว่าทาง Luna Classic มันกำลังไปนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดมันไปได้อะ แล้วตลาด Altcoin มันพอโอเคเราไม่มีข่าวเสียอะไรออกมาแบบ ไร้สาระนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 7,000 นะครับที่ประมาณ 03 ตัวใช่ไหมนะครับ ฉะนั้นส่วนตัวผมอ่ะเขากำลังรอกระแสอยู่เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยมันจะเอายังไงกันแน่นะครับแล้วมันมีเม็ดเงินเข้ามาในตลาดคริปโตเมื่อไหร่ อันนี้ก็เป็นข่าวเสียนะครับที่ออกมาแล้วผมค่อนข้างมั่นใจว่าจงใจจะออกมาด้วยนะครับเพื่อทำให้ตลาดคริปโตเนี่ย มีการ short สั้นหรือเล่น future นะครับภาพรวมเลยนะครับเพราะว่า TERRA หรือ LUNA มันก็เป็นหัวใจตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ตลาดเนี่ยเกิดฟองสบู่ครั้งใหญ่ นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรพิสูจน์นะครับเนื่องจากข้อความของ FatMan เขาก็บอกแล้วว่าเอ้ยไอการโอนระหว่างกระเป๋าต่างๆเนี่ย มัน มันไม่สามารถจะตรวจได้นะว่าอันนั้นเป็น Binance อันนั้นเป็น KuCoin อันนั้นเป็น Terra เองนะครับดังนั้นเขาบอกว่า มันทำเกณฑ์ตามนั้นไม่ได้นะครับ แต่ว่าทางวันนี้Bloomberg กับ Fortune ก็ออกมาโจมตีอีกรอบหนึ่งอ่ะ ก็เอาไงได้นะครับBloomberg กับ Fortune เขาใหญ่อ่ะเป็นสำนักงานข่าวใหญ่ ถ้า Do Kwon เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ ก็แสดงว่า เรื่องเนี่ยมันก็ ส่วนใหญ่วิธีเล่นข่าวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ และใครที่อดทนไม่ไหวนะครับ บอกเฮ้ย LUNA มันไม่ไปอ่ะผมก็แนะนำเลยนะว่าถ้าเกิดท่านว่าเป็นเหรียญ scam อ่ะมันก็ต้องไม่ต้องมาดู คลิปนี้หรอกนะครับ ทิ้งไปเลยนะครับ จบเลยนะครับ ผมว่าประมาณนั้นนะครับ เสียเวลานะสำหรับคนที่คิดว่าราคามันไปไม่ได้ต่อมันล่มสลายแล้วนะ Do Kwon หอบเงินหนีนะครับ ก็แล้วแต่ละกันนะครับ เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาได้ที่เพจเลยนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ไปให้ และก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ 20 User ด้วยกันประมาณ 5 โทเค็นเท่ากับว่าUser ละประมาณ 500 บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ 1 คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก Coin New Moon เท่านั้น 2 คือต้องทำ KYC Level 1 3 ต้องเทรด 1 ครั้งใน XT Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ 4 นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ XT เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ xt.com เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ XT AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coin New Moon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่าน เหมือนกับจงใจนะครับ ว่าจะใช้ข่าวนี้ในการทำลายราคานะครับ ถ้าเกิดเราวัดตามข้อมูลของข่าวแบบนี้ ส่วนใหญ่นะครับ ตลาดเนี่ย พอเวลาเราได้ยินถึงข่าวร้ายต่างๆ ใช่ไหม ส่วนใหญ่ตลาดนะครับ เหมือนกับกำลังจะพร้อมเนาะว่ามีการ เคลื่อนไหวของราคาของ LUNA หรือ TERRA บ้างเล็กน้อยใช่ไหมนะครับ นะครับ อย่างครั้งที่แล้วเนี่ย ตอนที่ผมทำข่าวเนี่ย ประมาณปลายเดือน กรกฎาคมนะครับ ก็มีข่าวร้ายออกมานะครับทำให้ทาง TERRA ไม่มีการขยับขึ้นนะครับ แล้ว พอเวลาซีซี่ออกมานะครับ ว่าเอ้ยเขาเป็นคนรับรองในการเผาราคามันก็มีการขยับเล็กน้อย ฉะนั้นข่าวตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นการเล่นข่าวนะครับ เพื่อทำให้เกิดการ panic sell เท่านั้นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมข่าวดีก็จะมาอีก